What is that melody?
เวน
แฟนกูหายไปไหนเนี่ย
โฟกัสฉันเหรออีเวนมาดิ
ไม่ดิกูกูเข้ามาขนาดนี้แล้ว เข้ามาล้วงขนาดนี้แล้วยังไม่เข้ามา
ใส่โอเค
อุ้ย
เอ้
สวย
โอ้บุญมาเลย
คณะตายยิงสวย ยิงเอาวินโดว์ดิ กูแทงให้อยู่สวยเพื่อนเอาให้หมดเลยสวยเหลือลิงเหลือลิง
ยิงไม่ไหวอ่ะ บุญหมด
ตายหมด
เย้ มังกร
เฮ้ยเปิดเฮียของตัว
ตรงนี้แหละ
อยู่ไหนวะหายอยู่ไหนวะ โอเคปูละ
ไม่เจอ
สวย เย้
โอ้ my god โอ้
พร้อมยัง
โอ้เฮีย แตกไอ้สัส ไปกับเมอร์ซี่เลยกู กระแตกกระแตก นิดเดียว
ตายตายตาย
สวย
สวย
โอ้ยไม่ใช่โกะเก้าปั๊บปั๊บปั๊บ
ด้านบนด้านบน
ตัวด้านบน
ก็ก็หุ่นไงกูก็อยู่หลังมึงเอาเฮ้ยเอาดิ สวย มาที่มาที่มาที่
วันที่โลตาย
มาที่เจ็บสวยแทงดิ กูหยุดยิงกูยิง ยิงต่อยิงหัว ตายสวย
เอเซอร์หลับ เอเซอร์หลับ
ไอ้ก้าวมานี่มามามานี่มา
โตตาย
ไหนวะเฮียเอ้ย
ปุ๊บขอบคุณครับจุ๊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 บ
ตายตาย
ก่อนมึงตายบัฟกูหน่อย เอาชิบหายละ
ตัวไอ้น้องเห็นลูซิโอตัวคว้ามาเลย
ยังไม่มีฮิวนะ
ลูซิโอตัวคว้ามาเลย
ตาทำเฮียอะไร
กูโดน
โอ้ยทำไมวะกูโคตรตีเทเซอร์แม่งหญิงโอ้
โอ้ยเฮียเด็ก
เราไอ้เฮีย
เอาเลย เข้าต้องเข้า
ตายสวย เอาเอาเอาเฮียนี่ทำเฮียอะไร
โอ้เห็นแล้วรู้เรื่อง
ทนายตาย
ติมตาย
พี่ก็ตาย
อุ้ย โอ้ สวยแรงข้างในเดียว
ตาย ตาย
สวย กูดันไม่สนนะดันดอนแคร์นะ วิ่งแฮกอยู่ไหนวะ
แทงอยู่
ใต้ดิน ก็ตายทำให้พี่สวย ลูซิโออยู่ปะโอ้ย ลูซิโอโดนสโล
ตาย
ลูซิโอเจ็บสวยแอนนา แอนนาครึ่งหลอดโอ้ยแอนนาหลับกูแล้วแอนนาเสียราบแล้ว
ตาย
สวยผมมากเฮ้ย
ตาย
สวยเออหลังสมมา
ต่อไปอยู่นี่ต่อไปอยู่นี่
สมมานี้
โอ้มี
สมมาเจ็บมากไม่รู้ไปไหนสวย
ตาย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 
ไลฮาร์ดมาละไลฮาร์ดอยู่กับกู
อยู่กับกูอยู่กับพวกกูเนี่ยแต่ตาย
โอ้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 ครึ่งหลอดโอ้ครึ่งหลอด
ทำไมไม่มีเอ้าเฮ้ยมันไม่คิว